สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์นะครับ วันนี้เรามีรถกระบะยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ลูกค้าโหถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยครับ เพราะว่าคันนี้อย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะการขับขี่ช่วงล่างหรือออปชันต่างๆนี่คือโหจัดเต็มเป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะครับ เพราะคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออปชันต่างๆ ระบบความปลอดภัยอะไรโหจัดเต็มแน่นอนนะครับ นี่เลยครับ Ford Everest สองจุดสอง WildTrak นะครับ ปี สองพันสิบห้า ไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ต้องบอกก่อนรถสวยๆ อ่า ไมล์น้อยหายากเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับราคาที่เราตั้งขายนะครับ ขายเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนั่นก็คือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับ แล้วก็ฟรีค่าโอน ส่วนของแถมอื่นๆเดี๋ยวขึ้นตามนี้เลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย จ่ายเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ร้านเราฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีค่าโอน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับ ส่วนลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษไม่แพ้กัน เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดเอาไปเลยครับ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ โห รถก็สวยราคาก็ดี ไม่ควรพลาดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถซื้อรถจากร้านเราได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตก หรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลย เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วยที่กระจังหน้าเลยนะครับ อันนี้เป็นกระจังหน้าโลโก้ Ford เป็นสีดำด้านนะครับ สวยงามดุดันมาก อันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับโอ้สวยสว่างมาก อันนี้ใสๆเลยนะครับ มาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกตรงรุ่นเลยนะครับ ลูกค้าดูนะครับ อันนี้จะเป็นสีส้มนะครับ เป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว Ford เลย ริ้วรอยอะไรน้อยมาก โอ้โห เปอร์เซ็นต์สีนี้ต้องบอกก่อน เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ชุดแต่งนี่นี่ลูกค้า ที่ตัดกับตัวรถมากเลยนะครับ อันนี้เป็นซุ้มล้อ โอ้สวยมากเลยนะครับ แม็กนะครับอ่าอันนี้เป็นแม็กเดิมจากป้ายแดงเลยนะครับ เป็นแม็กอ่าล้ออลลอยขอบ สิบแปด นะครับ ขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เลยนะครับ คันนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นเครื่องอ่า สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเลยนะครับ อ่ กระจกมองข้างจะเป็นสีเทาลมดำนะครับเป็นสีเทาดำจะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับและที่สำคัญสำหรับตัว Wildtrak นะครับจะมีนี่ราวหลังคาสามารถติดแหลกหลังคาได้เลยนะครับกันสาดมือจับนะครับอาจจะมีตัวกันรอยสีดำด้านโหสวยตัดกับสีรถมากเลยครับ และนี่ที่พลาดไม่ได้สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีสติกเกอร์อ่าเขียนว่า Wildtrak เลยนะครับเพราะคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดขับสองเป็นรุ่น Wildtrak นะครับจะมี ชายบันไดนะครับสำหรับรถยกสูงต้องมีชายบันไดส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายโหนี่ตัวครอบไฟสวยมากเป็นสีเทาดำเลยนะครับดุดันมากเลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับฝาท้าย จะมีเซ็นเซอร์ ทั้งหมดสี่จุดเลยนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์กับระยะถอยด้านหลังนะครับ และที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวท็อปสุดตัว Wildtrak นะครับจะมีกล้อง ถอย บวกกับหน้าจออันนี้เป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะครับมีสำหรับตัวท็อปเท่านั้นแต่ให้กล้องดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเลยคันนี้สวยชัดเจนมากอ่า นี่นะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรโหเด่นชัดเจนรอยมาร์ครอยแต้มสีจากเดิมโรงงานโหอยู่ครบอันนี้ก็เป็นฝาเดิมนะครับไม่มีรอยงัดแงะ อ่าหรือว่า อ่าอ่าดูอีกฝั่งหนึ่งครับนี่เหมือนกันรอยตะเข็บเม็ดอาร์คอ่ารอยแต้มสีจากโรงงานอะไรอยู่ครบน็อตเดิมเลยอันนี้เป็นฝาเดิมอันนี้ก็มากับอ่า ตัวแม็กไลเนอร์กันรอยนะครับ และที่สำคัญนะครับนี่ที่พลาดไม่ได้สำหรับตัว Wildtrak สำหรับสายแคมปิ้งอ่าสายเที่ยวสายออฟโรดอะไรนะครับมันจะมีตัว power outlet อยู่ตรงนี้จากด้านหลังนะครับรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับ จะมีเฉพาะตัว Wildtrak เท่านั้นเอาไว้ชาร์จแบตหรือว่าเสียบไฟแคมปิ้งอะไรจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วเวลาปิดนะครับ ปิดแค่นี้เอง นี่โหสวยงามดุดันมากอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับนี่นะครับเป็นภายในของ Ford Wildtrak นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดอย่างที่บอกภายในสีดำตัดกับสีส้มด้านนอกเลยนะครับโห ฝ้าเพดานอะไรนี่โหฝั่งนี้ยัง ถุงพลาสติกยังห่ออยู่เลยนะครับโห แทบไม่เคยเปิดการใช้งานเลยอ่าเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันด้วยที่เบาะเลยนะครับ ส่วนตัวเบาะ Wildtrak นะครับจะเป็นเบาะหนังสลับกับผ้านะครับอ๋อจะมีโลโก้เขียนชัดเจนนะครับ อ่าเขียนว่า Wildtrak นะครับ อ่าจะเป็นเอกลักษณ์อ่าด้ายส้ม นะครับนี่โห ยังตึงปีกเบาะนี่ยังแข็งมากเลยนะครับ โอ้ถ้าเทียบกับรถ ปีเดียวกันนะครับนี่ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลมาอย่างดีนะครับริ้วรอยแผงประตูจากด้านข้างฝั่งคนนั่งนะครับ ริ้วรอยน้อยมาก ถือว่าดูแลมาได้อย่างดี นะครับโอ้ค่อยๆให้กล้องไล่มาได้เลยนะครับอ่าจะเป็นหนัง สลับกับด้ายสีส้มตัดกับสีตัวรถอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลายเหมือนคล้ายๆลาย Kevlar นะครับอ่าโห ดีไซน์มาได้สวยมากนะครับ อ่าคอนโซลด้านหน้าอย่างที่บอกเป็นหนังสลับกับด้ายสีส้มเลยนะครับอันนี้เป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะครับอันนี้เป็นหน้าจอเดิมอ่าเล่นได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เชื่อมต่อบลูทูธอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ อ่า เอส ดี card อะไรได้หมดเลยสามารถอ่าปรับแอร์นะครับจากหน้าจอหรือจากปุ่มคอนโซลด้านล่างก็ได้นะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับฝั่งคนนั่งจะเอาอุณหภูมิเอ่อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรได้หมดเลยนะครับความแรงลมพัดลมบวกลบอ่าเพิ่มตรงนี้ได้นะครับแผ่นซีดีจะใส่จากด้านล่างตรงนี้ อ่านะครับ แผ่นซีดีจากตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงอ่าวิทยุจากตรงนี้ได้เลยส่วนที่บอกครับตรงนี้สามารถปรับอ่าแอร์ตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะครับส่วนที่ชาร์จหรือ power outlet นะครับโอ้โห Ford นี้ให้มาเยอะพอสมควรเลยด้านล่างก็จะมีอ่า ยู เอส บี อ่าสองตำแหน่งนะครับมี เอ ยู เอ็กซ์ อ่าเสียบ เอส ดี card อะไรจากตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนเกียร์นะครับอันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติอย่างอย่างที่แจ้งเบื้องต้นนะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed เวลาเราใส่เกียร์ อาร์ ปุ๊บอ่าจะมีกล้องโชว์จากด้านหลัง อ่าโอ้โหกล้องนี่ชัดมากเลยนะครับ Full เอช ดี ก็ว่าได้ โอ้ก็มีเซ็นเซอร์กับระยะนะครับอ่าสามตำแหน่งเลยนี่นะครับเป็นหน้าปัดเรือนไมล์โหสีสวยมากสีสันนี่โอ้โห นี่นะครับอ่าไมล์เลขไมล์นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับโห คันนี้ถือว่าใช้น้อยมากนะครับคันนี้เป็นอ่าวัดความเร็วนะครับอ่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงเกียร์น้ำมันอ่าอันนี้เราใส่เบรกมืออยู่ก็จะมีไฟโชว์นะครับเตือนเปิดประตูจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอ่าด้านซ้ายก็จะเป็นอ่า เลือกโหมดอ่าเลือกปรับหน้าจอนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่าโหมดต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียง อ่าวางสายรับสายโทรศัพท์ด้านนี้นะครับส่วนด้านนี้จะเป็นเลือกฟังก์ชันต่างๆเอ่อจากที่หน้าจอนะครับอ่าเราเลือกดูฟังก์ชันต่างๆและที่สำคัญสำหรับตัวท็อปนะครับจะมีระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับ ใช้สำหรับเอ่อวิ่งทางไกลโอ้โหดีมากเลยนะครับ ขับขี่แบบสบายมาก ไม่เหนื่อยเลยนะครับคันนี้จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ อ่าแล้วก็ปรับไฟฟ้าเช่นเคยนะครับซ้ายขวาขึ้นลงจากตรงนี้ได้เลยจะมี central lock จากตรงนี้นะครับ อ่ากระจก คันนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับนี่นะครับเป็นเบาะแถวหลังแถวที่สองนะครับอ่าของ Ford Wildtrak คันนี้นะครับโอ้ หนังตึงมากเลยครับ อ่าให้ลูกค้าดูเลยนะครับโอ้โหไม่มีรอยยับเลยนะครับแล้วเวลาขึ้นนะครับก็ง่ายนิดเดียวอ่าเราก็เหยียบชายบันไดนะครับแล้วเราก็ขึ้น โอ้ นั่งสบายมากเลยนะครับ จะนั่งสองคนสามคนก็ได้แล้วเวลาเท้าแขนนะครับ ถ้าเรานั่งสองคนอ่าเราก็เท้าแขนลงมานี่ สามารถไว้ชากาแฟเครื่องดื่มตรงนี้ได้เลยนะครับ เท้าแขนสบายมากนะครับ หรือเราไม่ใช้เราก็เอาขึ้นแค่นี้เองนี่นะครับ เป็นภายในของกระบะสี่ประตู Ford สองจุดสอง Wildtrak นะครับ ไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ใช้ก็น้อย ราคาก็ดี ของแถมก็จัดเต็มนะครับ ใครที่หาอยู่นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สาวก Ford นี่ต้องย้ำเลยนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องกันครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมอ่า ภายในห้องเครื่องกันนะครับ เวลาเปิดง่ายนิดเดียว อ่า นี่พอรุ่นนี้จะเป็นอ่าโช้คนะครับโอ้สะดวกสบาย เดี๋ยวพามาดูเริ่มจากไล่จากแก้มด้านข้างได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้กล้องมาใกล้ๆเลยอ่า ไล่จากแก้มด้านข้างเลยนะครับโอ้โหน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ อันนี้เป็นสีเดิมเลยอ่าโหฝากระโปรงนะครับอ่าเดิมๆอันนี้เป็นฝาเดิมจากป้ายแดงเลยนะครับน็อตไม่มีขยับ ไม่มีการงัดแงะเลยนะครับอ่ารูกลมๆอ่า โอ้รอยตะเข็บอะไรนี่เดินตรงชัดเจนรูกลมเม็ดอาร์คอ่าบาร์โค้ดต่างๆอะไรอยู่ครบเลยนะครับรูกลมปุ๊บเลย อ่าสติกเกอร์ เดิมจากศูนย์ยังอยู่ครบเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไล่มาเลยฝากระโปรงฝั่งนี้เหมือนกันนะครับไม่มีรอยไขรอยงัดแงะอ่า โอ้แก้มด้านข้าง นะครับอ่าให้กล้องไล่ดูได้เลยนะครับอ่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถดูรีวิวนี้ตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเรารีวิวอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยนะครับอย่างที่บอกเครื่องนะครับอันนี้คือเราสตาร์ทมาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ จากที่เรารีวิวจากด้านใน เครื่องได้รับการดูแลศูนย์นะครับ อันนี้คือไม่มีสั่นไม่มีเสียงเคกเสียงแก๊กๆเลยนะครับรอย marking จากโรงงานอะไรนี่คืออยู่ครบเลยนะครับสติกเกอร์หน้าเครื่องอะไรอยู่ชัดเจนเลยและเวลาปิดนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับอ่าเราก็ดึงลงมา แค่นี้เองครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดแล้วค้าท่านใดที่หาอยู่นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะว่ารถสวยใช้น้อยแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับแล้วโปรโมชั่นจัดเต็มแบบนี้เราไม่ได้จัดกันบ่อยๆนะครับเพราะรุ่นนี้นะครับอ่า Ford Ranger สองจุดสอง Wildtrak ปี สองพันสิบห้า เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นราคาที่เราตั้งขายนะครับเราตั้งขายเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยจ่ายเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นร้านเราฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีค่าโอนฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีเต็มนะครับของใหม่เลยนะครับส่วนลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับเพราะคันนี้ฟรีดาวไปเลยครับผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสูงสุดเอาไปเลยครับเจ็ดปีดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สอง จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับหรือลูกค้าต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับร้านไลออนคาร์ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสามารถทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับเพราะเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถทักกันมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ YouTube หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูรถจริงที่ร้านนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านตั้งอยู่บนถนนใหญ่เลยนะครับติด ถนนใหญ่เลยนะครับหาง่ายมากครับหรือลูกค้ามาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map ก็ได้นะครับพิมพ์ว่า ไลออน คาร์ ภาษาไทยเลยนะครับเราปักหมุดกันไว้ตรงนี้เลยนะครับท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ